สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน คลิปนี้ ผม ถ่ายคลิปด้วยความแบบ อึดอัดใจนะ แต่ แต่ไม่ถ่ายไม่ได้ครับ แล้วก็ น้องๆที่ กำลังดูคลิป พี่อยู่นะครับ น้องๆที่แบบกำลังมีความสุขในช่วงวันปีใหม่เนาะ แล้วน้องไม่อยากแบบเฟลหรือไม่อยากดาวพี่อยากให้น้องๆปิดปิดคลิปนี้ไปเลย ไม่ต้องดูนะครับ พี่ไม่อยากทำร้ายความรู้สึกของน้องๆหลายๆคนเนาะมันค่อนข้างสะเทือนใจ นะครับก็ให้ปิดไปซะไม่ต้องดูนะ โอเคไหม แล้วก็ สำหรับใครที่เผลอ กดเข้ามาดูนะครับแล้วก็ ใครที่อยากอยากอยากดูต่อก็ ก็ดูต่อนะครับผม ถ่ายวันนี้วันที่ วันที่แปดละ ผมกะจะถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่วันที่หก แต่ผมไม่พร้อม จริงๆที่จะถ่าย เลยได้มาถ่ายวันนี้แทน โอเคครับ น้องๆที่ไม่พร้อมดูน่าจะออกไปแล้วเนาะ มา เริ่มเลยดีกว่าครับก็ พูดกันตามตรงนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมทำงานตั้งแต่เช้าเลยหกโมง ผมเลิกงานประมาณ เกือบเกือบสองทุ่ม ผมกลับมาบ้าน ผมเปิดประตูห้องเข้าไป มันไม่เหมือนเดิมครับ ปกติ ห้องนอนผมผมเปิดประตูไปปุ๊บ LUCKY จะโผล่หน้ามาต้อนรับผมตลอด แต่ไม่ครับรอบนี้ไม่ได้โผล่หน้ามาต้อนรับผม เหมือนเดิม LUCKY ไม่สบายครับ ท้องอืด ท้องอืดครับทุกคน ไม่ถ่าย ไม่กินอาหาร ไม่กินน้ำ ผมกลับมาดึกมากแล้วครับวันนั้นแล้วก็ โรงพยาบาลเอ็กโซติสที่รักษาสัตว์ พิเศษเนี่ย มัน มันมีแบบไม่กี่ที่ในในเชียงใหม่ ซึ่งแม่งปิดหมดเลยครับ ผมได้แต่ ภาวนาให้อาการเขาดีขึ้น ผมป้อน Critical Care ผมป้อนน้ำเปล่าให้ทานทุกๆครึ่งชั่วโมง เขาก็ถ่ายออกมาบ้างนะครับ เป็นเม็ดด้วยนะ แต่มีเวือก มีเมือกวุ้นติดออกมาด้วย สี่ทุ่ม ไม่ดีขึ้น ห้าทุ่มไม่ดีขึ้น อาการเริ่มแย่ลงครับทุกคน จริงๆวันเขาดาวมันควรจะเป็นวันที่ผมมีความสุขอีกวันหนึ่ง เพราะว่า ถ้าใครได้ดูคลิปผมก่อนหน้านี้ ผมบอกไปแล้วว่า ผม จะอยู่เขาดาวกับ LUCKY จะมีเวลาให้เขาจะอยู่กับเขาในวันนั้น แต่ผมไม่ไม่คิดครับว่า มันจะเป็นวันสุดท้าย ของของ ของผมกับ LUCKY ผมผมพยายามเข้มแข็งนะนะเว้ยทุกคน ผมพยายามแบบจะจะไม่ร้องไห้ออกมาเนาะ ขอโทษด้วยนะครับที่ที่แบบ เป็นแบบนี้ คือต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวแม่งจะมีดราม่าอีกผมกลัวมาก คือบางคนเว้ย แม่งจะบอกว่าเฮียมันเป็นเฮียอะไรแค่แบบกระต่ายมึงตายตัวเดียวมึงมึงจะเยอะอะไร ผมอยากจะบอกว่า สำหรับผมเนี่ย LUCKY มัน มันเป็นเหมือนลูกผมเลยนะเว้ย ผมผมแบบโคตรรักมันเลยวะทุกคน ถ้าได้ดูคลิป มาตลอด ทุกคนจะเห็นว่า ผมดูแล LUCKY แบบดีที่สุดนะ ดีจริงๆดีเท่าที่ผม พอจะทำให้ได้ครับ ดีเท่ากำลังผมจะมีให้ ผมแบบ พยายามเว้ย พยายามที่สุด พยายามสังเกตอาการทุกอย่างนะครับทุกคน ก่อนหน้านี้ก่อนที่ LUCKY จะป่วยอ่ะ เอ่อ LUCKY มันไม่ไม่กินน้ำมาแบบมันกินน้ำอยู่ครับมันกินน้อยมากซึ่ง ผมไม่คิดว่ามันจะจะเป็นผลเสีย ที่ใหญ่ในอนาคตที่ตามมาทุกคนเข้าใจไหมครับแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะมาป่วยในวันสิ้นปีพอดีครับ นั่นแหละ ผมชะล่าใจตรงนี้ไป แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าผมยุ่งแบบยุ่งยุ่งเหี้ยอะไรทุกคน คือตื่นเช้ามาทำงาน ทำงานเสร็จทุ่มสองทุ่มแล้วกล้องวงจรปิดผมไม่ได้ติดไว้ในบ้านนะครับ ไม่ได้ติดไว้ในห้องที่LUCKY อยู่ เพราะว่าสายเก่า LUCKY แม่งกัดขาดไว้ทุกคน ผมไม่สามารถดูอาการลูกผมได้เลย แล้วทีนี้คือผมไม่คิดว่าเขาจะป่วยหนักจนถึงแบบขั้นแบบเขาปวดท้องครับ ไม่ผมชะล่าใจไป เป็นเป็นความผิดของผมเองด้วยครับ เรื่องนี้ถ้าผมไวผมสังเกตเห็นได้เร็วกว่านี้มันจะไม่เป็นแบบนี้ทุกคน แต่ ก็ไม่ใช่ว่าไปถึงมือแพทย์แล้ว LUCKY จะรอดเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่ได้โทษแพทย์นะครับ แต่ว่า มันมันมีโอกาสไปได้เสมอ คือต้องบอกก่อนนะครับว่ากระต่ายเนี่ยถ้ามีอาการ การปวดท้องขึ้นมาเนี่ยมันมันไปไวเนาะ ไวจริงๆเว้ย ทีนี้พอถึงจุดที่เขาจุดพลุกันเขาดาวกัน LUCKY ทรุดหนักเว้ย เริ่มล้มตัวลง เริ่มไม่มีแรงเดินแล้ว เดินไม่ได้แล้วทุกคน ไม่มีแรงแม้แต่กระทั่งยืน ผมได้แต่แบบ รอเว้ย รอ รอความ ความตายเว้ย แม่งที่มันกำลังคืบคลานเข้ามา ผมอาจจะพูดได้ไม่ดีนะครับ คลิปนี้ผม ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้เขียนอะไรด้วย ผม ผมพูดสดๆ ผมได้แต่รอเว้ยทุกคน ผมได้ร้องไห้ฟูมฟายเว้ย ว่า ว่า LUCKY จะไปแล้วเหรอ ผม ผมทำได้แค่นั้นจริงๆว่ะทุกคน ไม่ ไม่ ไม่ถึงสิบนาที LUCKY ตายในอ้อมกอดของผมกับ กับแฟนผม ผมโคตรเสียใจเลยเว้ย แต่ตอนนั้น LUCKY มันยังไม่ตายนะทุกคน มันเกือบเกือบจะไปแล้วครับ ตอนที่ผมยังฟูมฟายอยู่ แฟนผมเลยบอกว่า ใจเย็น สงบสติอารมณ์หน่อย ให้ลูก ไป โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร โดยที่ไม่ต้องห่วงเว้ย ผมเลยค่อยๆสงบลง สงบลง สงบลง มันเห็นผมนิ่ง สักพักหนึ่ง LUCKY มันเห็นผมไปกอด ไปหอม เหมือนที่ผมทำทุกครั้ง LUCKY ก็ไปแล้วครับทุกคน สักพักมันก็ชัก ต่อหน้าต่อตาผมนั่นแหละครับ ผมก็วางน้องลงที่พื้น ผมรู้สึกว่า เขาคง ไม่สบายตัวเนี่ยถ้าเราอุ้มเขาอยู่ ผมปล่อยให้เขานอนหลับอย่างสงบ ค่อยๆชัก แล้วก็ ตายไปที่สุดครับ ผมแม่งโคตรทรมานใจเลยว่ะ คือตั้งแต่นั้นมาครับทุกคน ห้องนั้นผมนอนไม่ได้เลยนะ ผมเก็บข้าวของออกทั้งหมดเลยครับ แล้วผมก็โยนทิ้งแม่งเลย หญ้าที่ผมซื้อมาห้ากิโล LUCKY กินไปไม่ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำ กินไปน้อยมาก เพราะผมเพิ่งได้มา เม็ดที่ผมซื้อมาใหม่ทุกอย่างใหม่หมดยังไม่ได้แกะเลยครับ ผมไม่คิดว่าวันปีใหม่ จะเป็นวันสุดท้ายของลูกชายผม ผมผมรัก LUCKY มาก ผมรู้ว่ามันเป็นความรักที่ที่ดีมากๆครับในในชีวิตผม ที่แบบผมเกิดมาผมได้เลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่ง LUCKY อยู่กับผมมาตั้งแต่เด็ก แต่ตัวเล็กๆเลยครับ ทุกคนไปดูคลิปเก่าๆได้ นั้นน่าจะมีรูปปกอยู่ นั่นแหละครับ LUCKY ตอนที่ผมรับมาเลยเป็นเด็กเลย ก็อยู่กับผมมาจนโตครับ เขาก็มีอาการป่วยบ้างอะไรบ้างออดๆแอดๆตามภาษากระต่ายทั่วๆไป แต่ป่วยทุกปีนะครับ LUCKY อยู่กับผมตั้งแต่แบบผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมไม่มีอะไร เข้ามาอยู่ในช่วงที่ ชีวิตผมเรียกได้ว่ามีปัญหาที่สุดในชีวิต ด้วยเรื่อง เอ่อ หลายๆเรื่องครับ เรื่องปัญหาส่วนตัวด้วยเรื่องอะไรด้วยครับ แล้วก็ เข้ามาอยู่ในจุดที่แบบผมยังลำบากอยู่ ผมยังไม่มีบ้านหลังนี้ ผมไม่ได้ย้ายกลับมาอยู่เชียงใหม่นะ ผมอยู่กรุงเทพอยู่ ซึ่งถ้าวันนั้นเรายังอยู่กรุงเทพอยู่ LUCKY อาจจะไม่ตายครับ เพราะว่าโรงพยาบาลมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ที่เชียงใหม่มันมันไม่มีเนาะ ผมไม่สามารถพาไปหาโรงพยาบาลหมาแมวได้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่แม่งก็ไม่เปิดเหมือนกัน แต่ ช่างมันเถอะครับ สิ่งสำคัญคือ เขาไปแล้วครับ ผมผมทำใจไม่ได้เลยนะ อยู่หลายวัน สามวัน สี่วัน ทุกวันนี้ผมก็ยังทำใจไม่ได้ครับ แต่ ผมมองย้อนกลับไปในวันที่เขาจะจากผมไปอ่ะ LUCKY แววตามันมันส่งออกมาเว้ยทุกคน แม้ว่าผมรู้ว่าเขาทรมานนะเว้ย แต่แต่แววตาเขาส่งออกมาหาผมเว้ย ผมรับรู้ได้ว่า ผมรับรู้ได้นะเว้ยว่า เขาเป็นห่วงผม เขาเป็นห่วงไมค์ เขาเป็นห่วงผมกับไมค์มาก แล้ว LUCKY แม่งเหมือนเหมือนจะบอกผมว่า พ่อ ผมไม่ไหวแล้วนะ ผมผมผมต้องไปแล้ว ผมผมต้องจากพ่อไปแล้วนะ ผมต้องจากแม่ไปแล้วนะครับ คือผมโคตรทรมานเลยเว้ยทุกคนตอนนั้นนะ แต่ผมรับรู้ได้ว่าพ่อครับ ฝากพ่อดูแลแม่ด้วยนะ พ่อครับ อย่าทะเลาะ กับแม่ให้บ่อยนะ รักกันให้เยอะๆมันดูออกนะครับทุกคน ทุกครั้งที่ผมทะเลาะกับไมค์นะเว้ยแบบทะเลาะแบบ แบบใหญ่อะแบบแบบทะเลาะแบบรุนแรงอะครับ LUCKY จะมานอนระหว่างกลางตลอด กระต่ายไม่ได้โง่นะครับทุกคน หลายๆคนที่ไม่ได้เลี้ยงอาจจะไม่เข้าใจนะครับมันนอนระหว่างกลางตลอดนะครับ แบบผมนั่งมุมนึงไมค์นั่งอีกมุมหนึ่ง LUCKY จะมานอนตรงกลางแล้วนอนอยู่ตรงนั้นนะครับนอนไปเลยนะครับนอนขวางอยู่อย่างนั้นตลอด เป็นเรื่องจริงที่เป็นมาตลอด ซึ่ง LUCKY ก็เข้ามาในช่วงที่แบบ ผมระหองระแหงกับแฟนด้วยนะครับ แต่ก็ได้เขานี่แหละ ช่วยไว้ในหลายๆอย่าง คือ LUCKY ไม่ได้จากไป แบบ ศูนย์เปล่าอะครับ แต่ LUCKY ยังทิ้งพลังงานอะไรบางอย่างไว้แบบ ไว้แบบแน่นมากนะครับทุกคน ผมยังไม่ร้องไห้ละ ผมขอโทษที คือ ทิ้ง ความทรงจำไว้แน่นอนครับ เขา เขามอบ ความรู้สึก ดีๆมาแบบเยอะมากเขามอบความรักที่บริสุทธิ์ซื่อสัตย์และซื่อตรงให้กับผม ผมรับรู้ได้ครับ เขามีแค่ผมกับแฟนจริงๆในชีวิตเขาแล้วก็ ผมรับรู้ได้ว่าทุกช่วงทุกวินาทีที่เราอยู่ด้วยกันเขา เขารับรู้ได้นะครับว่าเรารักเขาแล้วเราก็รับรู้ได้เหมือนกันว่าเขารักเรามากแค่ไหนครับทุกคน และทีนี้ ตอนเขาจากไปอ่ะ เขาส่งมอบอะไรบางอย่าง ถึงตัวผม อาจจะเป็นผมที่คิดไปเองนะครับอาจจะเป็นผมที่แม่งเพ้อเจ้อว่ะผมไม่รู้เว้ยว่าผมเพ้อเจ้อหรือเปล่าแต่แต่ผมรับรู้ได้ว่า เขาส่งพลังงานถึงผมเว้ยเขาอยากบอกผมว่า เขาอยากให้ผมแบบ เลิก เลิกกินเหล้า เพราะว่าทุกครั้งก่อนหน้านี้ที่ผมดื่มนะเว้ยทุกคน ผมกลับมาบ้านอะ LUCKY มันจะทำหน้ามันจะมองผมมันจะมองด้วยความรู้สึกและด้วยสายตาที่แบบว่า ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ ไอ้นี่ใครเนาะไม่รู้จัก และไม่เคยวิ่งเข้ามาใกล้ผมเลยนะ วิ่งหนีผมด้วยซ้ำเป็นบางครั้ง เขาไม่ได้ชอบครับ ตอนผมเมา เพราะเขารู้ว่าผมเมาแบบ เละเทะอะดื่มหนักหรือแบบอะไรเงี้ยครับ LUCKY แม่งบอกผมว่า มึงเลิกกินเหล้าอะ โอเค ผมจะเลิกครับ LUCKY ยังบอกอีกว่าหยุดใช้อารมณ์ ในการดำเนินชีวิตได้แล้ว หยุดเป็นคนที่ฉุนเฉียว หยุดเป็นคนที่ อารมณ์เป็นที่ตั้ง มีสติได้แล้วอะ ในทุกๆเรื่องของการดำเนินชีวิตอะ ผมรับรู้ได้เลยครับว่า LUCKY แม่งพยายามจะบอกผมว่ามึงต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะ มึงต้องเป็นอะไรที่แบบดีขึ้นนะ เพราะว่า LUCKY ไม่อยู่แล้วนะ LUCKY ไปแล้ว แต่มึงต้องอยู่ต่อ มึงต้องดูแลม้าอยู่ มึงต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวต่อไป มึงตั้งใจทำได้แล้ว อะไรบางอย่าง มึงตั้งใจเลิกอะไรบางอย่างได้แล้ว ที่มันแย่กับชีวิตมึง LUCKY มันพยายามบอกผมอยู่ครับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นพลังงานที่มันถ่ายทอดมาถึงตัวผมได้โดยตรงแล้วผมรับรู้ได้ครับว่าเขา บอกผมแบบนี้จริงๆ มัน มัน มันสื่อสารมาได้แบบจริงๆครับทุกคนแล้ว วันนี้แม้ว่าเขาจะจากไป แล้วนะครับ จะไม่มีคลิป LUCKY อยู่ในช่องผมอีกแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่อยู่แล้ว จะมีก็เพียงแค่คลิปเก่าๆที่ผมเคยถ่ายเก็บไว้แต่ผมไม่ได้เอามาลงเนาะ แค่นั้นนะครับ ก็กะว่าช่องนี้ จะไม่มีสัตว์อื่นมาลงแล้วนะ ถึงผมจะเอาตัวอื่นมาเลี้ยงหรืออะไรก็ตาม ไม่นะครับ ไม่มีแล้วนะ เพราะว่ายอดสัตว์ทั้งหมดที่มาครับ มันมาจากคอนเทนต์ของ LUCKY ล้วนๆเลยนะ มันไม่ได้มาจากคอนเทนต์ของผมนะ ช่องนี้ที่เติบโตมาได้เติบโตมาได้เพราะ LUCKY นะครับ จริงๆ เพราะฉะนั้น ผมจะให้เกียรติเขา ให้เขาอยู่ใน memory อยู่ในความทรงจำผมไปตลอด นะครับ แล้วไม่มีคลิปของ ตัวอื่นใดอยู่ในช่องนี้อีกแล้ว ต่อไปคือผมเดินคนเดียวตามชื่อช่องเลยนะ OHMALONE ผม alone จริงๆนะเว้ยทุกคนตอนนี้ไม่มี LUCKY อยู่เป็นเพื่อนแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ผม ผมไม่ผมไม่ขออะไรมากเลยว่ะทุกคนนอกจาก แบบ กำลังใจครับ ขอกำลังใจแค่นั้น ขอส่งกำลังใจให้LUCKYหน่อย เพราะว่าผมพยายามหาคำตอบหรืออะไรบางอย่างที่มันดีๆเว้ยที่แบบ เราจะรับได้กับการสูญเสีย สิ่งที่เรารักที่สุดบางอย่างไปเว้ย ผมได้คำตอบมาแล้วครับ นั่นก็คือเขาไม่ได้ไปไหนนะเว้ย เขาอาจจะตายไปอยู่บนโลกใบนี้ แต่เขายังอยู่ในหัวใจเราตลอด ผมขอได้ไหมครับทุกคน ผมน่าจะให้สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของช่องผมเลย เป็น เป็นสัญลักษณ์ของช่องผมเลย ผมขอให้ทุกคน ทำตามผมนะครับ ทำตามผมได้ไหม ส่งพลังใจถึงผม แด่LUCKYครับ LUCKY forever ขอทุกคนทำตามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ก็ ผมขอบคุณจริงๆครับ เราจะเดินไปด้วยกันต่อนะ ผมหายไปหลายวันผม คิดถึงทุกคนมาก แต่ ผมไม่พร้อมถ่ายจริงวันนี้ผมถ่ายนะเว้ย ผมร้องไห้น้อยที่สุดแล้วนะ เพราะว่าถ้าผมถ่ายมาก่อนอันนี้เมื่อ เจ็ดแปด วันที่แล้ว ผมคงแย่กว่านี้อะครับ วันนี้ผมก็ยังแย่อยู่ แต่ มันต้องเดินต่อไปว่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนะ ถ้าใครทำฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ว่าทำ ผมจะโคตรดีใจเลยว่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แล้วก็ ขอขอบคุณแทนLUCKYด้วยนะครับ น้อง เป็นสิ่งมีชีวิตที่ น่ารักมาก แล้วLUCKYไม่เคยทำร้ายใครเลยจริงๆครับ จนวันที่เขาจากไป เขายังทิ้งคุณค่า ให้กับตัวผมอีก โคตรเยอะเลยครับ เยอะมากๆจริงๆ Lucky Forever ครับ ขอบคุณครับ